เอายกมือพอ
จีหลักล้านขึ้นละ
มันมาค้ำกันอยู่ในตีนหลุม โยยกอยู่ดิ
จัดการเด่น เห็นแล้วทวนทางหน้ามัน ต้มสิป่นปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อ พอแล้วเปื่อยแล้วปลาดุกเขาก็ ปลาดุกปลาดุก อืม จีมาพริกเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ตลาดนัดลงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิไปหาเราออกเบิ่งซื้อของมันบ่มีเด้อพี่น้องเด้อแถวแถวนี้นะ มันบ่คือแถวบ้านเฮาเนาะอยากได้หยังก็ลงตลาดอันนี้ต้องท่า ต้องท่าทุกๆวันพุธ เฮาอยากได้ผักได้หญ้าได้ของกินที่เฮามักนะพี่น้อง อันนี้มันบ่ได้มีทางมีแต่ปลาดุก ไข่ แล้วก็ปิ้งไก่อีสังแหละ เน่าๆหาว <laughs> บ่ไหวพี่น้องเอ้ย หาของกินของอยู่ยากเนาะกัน ตอนนี้ยานมีอึ่งอยู่ฝนตกแฮงนี่ เนาะ โตด
มันตกเป็นบางว่างไหน
บ่ตกแฮงอยู่มื้อนี้
แห้งแห้งอยู่ตกอยู่ในนี่วางอื่นบ่ได้ตกไหน
เมื่อคืนตกแฮง ตอนแรกมื้อเทื่อสิไปเบิ่งอึ่งพี่น้องเอ้ยสิมีบ่อึ่ง
ไหนจะมีไหม
อยากได้ผักก็ยังยากแถวนี้พี่น้องเอ้ยจักสิไปซื้อแจใด อยากใส่ผักใส่จุใส่แจ่ว ก็ยาก สร้างเด่นล่างหม้อไปบ่ผ่านเลย ขอโทษขออภัยหลายเด้อหม้อดำๆคืนนี้ก็น่าก็เห็นก็บ่อยากกินแล้วพี่น้องเอ้ย เอาสกอตเล็กมาให้เพิ่นคัดก่อน อ่าเอาจังได้ไอ้หนุ่มเฮา
สบายดีพี่น้อง เห็นยังกินนี่หัวหน้าช่าง
ต้มปลาดุก
ฝนบ่ได้ตกเลยนะเห็นนี่ตกไป
ผักกับมีแต่เท่านี้แหละผักกับพี่น้องเอ้ย ผักสองสามเส้นพอได้ใส่ป่นเนาะเนาะ ซื้อผงนัวมาเบิดแล้ว ปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อ
บักเลยคือพี่บ้า คือว่าไปเปื่อย ว่าเพื่อความสะใจมึงบอก เป้าตอกนั่นน่ะแตกทั้งเครื่องออกก่อนแล้วก็ไม่ออกมา
นี่ ป่นเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ผงนัว เฮาป่นใส่พริกดิบเอาเด้อพี่น้อง กินแบบง่ายๆ น้ำปลาร้าเฮา เมื่อสิเอาแนวกรองมาพี่น้อง มันจะจั่วรวยอยู่เนาะบัดนี้ โอ้พี่น้องเอ้ย มันจะหน้าตามันจะแบบใดเนาะ ใส่พริก เดี๋ยวตำพริกป่นใส่อีกเด้อพี่น้องเด้อ หน้าตาบ่อยากชวนกินปานใดเนาะ โอเคเราต้องตีพริกป่นมาอีก นี่ มันจังหอม
พอแล้วคุณนะ ไปยืมแผ่น นะเป็นเป็ดอะไร
อืมมันบ่หอมมันบ่ชวนกินพี่น้องต้องตำพริกป่นใส่อีกเด้อ
ดีดีดีไงยองดีดี
โอเคตำแหลกแล้วบัดนี้ ใครแน่
พูดมา เยี่ยมเนาะ มึงใส่เกลือเป็นนวดหรือเปล่า
ใส่แล้ว
กูบ่อยากใส่ดี กินก่อนได้
กินกันรถ
บักโตดไปใส่บักโตด ขึ้นไปเลยจับรถ
พี่น้องทาเมื่อยทาหอมแหละผมมาจักเทื่อ
แล้วเอาไว้เป็นยัง ตัวนี้ขับโอ้แห้ง ไหน
โอ้น้ำลายพุ่นบ่วะ
เกี่ยวดอก
เดี๋ยวดอก
ไปแน่แล้วเป็นกับ
ถ้าหอมก็ตรวจไปเอาหอมก็ไปเลยล่ะ
เรียบมันยังบ่แล้ว
โอเคเรียบร้อย
เรียบดาบยังบ่จับ เดี๋ยวเลือดโบกเด็
อืม
ว้าว
กินบัดนี้
ออกเดาที่บ่รู้แค่
ซื้อมาเด้อพี่น้องเด้อ นี่
มัน
เอ็มร้อย
เอากันในมาหาเครื่องแยกเลย
ทั้งนมทั้งยาสูบนี่กับวันนั้นละ
ว่าผมมึงแล้วบอก
เอา เด่นนะเด่น จะไปให้บางนั่นเนี่ยนะ
มันสิขึ้นได้ก็ต้องหาเสริมใหม่แน่เนาะ
อ้าวสวัสดีพี่น้อง
แล้วบ่ได้
อันนี้ก็ของกับภาพ พอจะภาพจะแก่บ่ได้ผมยังไม่ออกมา
จับขึ้นมาพี่
ด้านหน้าพี่น้องมือนี้ก็แล้วแหละด้านหน้าเฮา
ได้พวกเครื่องกลาง
อันนี้ก็
ตัดตัดใส่ก็ได้บอกมี
ตัวทิมมาในตัวแก้วหนึ่ง เรียบร้อยแล้ว ส่วนด้านหน้ามืออื่นมีแต่ใส่มอกน้อยตัวนี้ เรียบร้อยเด้อเอ้ยเด้อ ฝนตกฟ้าลง อืมกันสาด สบายดีพี่น้องมาแต่ตลาดเลย
<laughs> กล้องมื้อนี้โฟกัสอะไรเนาะ
คือแนวบำรุงให้เขาก่อน
บำรุงคนป่วยพี่น้อง อืมเบิดแล้วนะ
ซื้อของมากินแรงเด้อพี่น้อง ซื้อความหมูผักบุ้ง ซื้อหอมบัวมาแน่ เฮ้ยเฮ้ยเก็บนะ
ลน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 
ซื้อมะม่วงต้นมา
ระวังตัว เอ๊ะแล้วแม่นมมา
นมให้
<laughs>
กะสิโอนเงินให้ตาอ้นเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ขนมไผ่
เออขานมขานี่ขายงขายาน้องนี่
ว้าวเห็นแต่ล้างเนาะว้าว
โอเค ซื้อนม เอาไหมเอาไหมคนละป๋อง โอเคพี่น้องเอ้ย มีแต่ตามนั่นแหละก็น่าก็โอนให้ผ่านแม่เฒ่าน้อยเด้อพี่น้องเพราะว่าเฮาเนี่ยได้บล็อกกันเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยติดต่อกันบ่ได้แล้ว มีแต่โอนผ่านของแม่เฒ่าน้อยเนาะแม่เฒ่าน้อยเพิ่นโอนให้ต่อ ก็น่าโอนไปใช้หนี้แม่น้อยแม่น้อยเพิ่นก็ กับบวกกับขายาเลย แล้วท้ายก็ โอนให้เพิ่นเนาะ สองแสนห้าหมื่น เนาะออกกันครึ่งๆเด้อพี่น้องเด้อ โอเคเนาะ อย่าให้มีปัญหาพี่น้องเอ้ย ก็ตอนไปโรงหมอก็มีเงินน่ะก็น่าก็เว้าตรงๆนะพี่น้องก็มีก็มันบ่หลาย พอบัดนี้เรามาเฮ็ดเวียกเราก็อยู่เองซื้อเองกินเองของเงินตัวนี้เราก็ต้องไว้ อันนี้เนาะสต็อกลูกน้องนี่พี่น้องเอ้ยสต็อกคนงานเนี่ย กินเองอยู่เองเบิดเนาะพี่น้องไว้ซื้ออยู่ซื้อกินซื้อนั่นซื้อนี่ละ อันนี้ก็หากะเบิกเงินได้มื้อนี้ก็ พอเฮาแล้วทวนแล้ว ปิดทวนให้เขาเจ้าเรียบร้อยแล้วครับ ก็เหลือแต่เพดานแล้วเป็นยังสิว่ากันใหม่พี่น้องเอ้ย นี่เพดานกับกันสาดกันสาดก็สิสาบต่อ กินนมได้บัดพี่น้องเอ้ยบ่สนับสนุนกินเบียร์แล้ว <laughs> อยากตายนั่นยังเนาะขะล่ำแล้วบัดนี้ พอเลิกก็เลิกได้ละก็น่ากินบ่ลงบ่หลายแล้ว บางเทื่อมื้อเมื่อยก็มื้อละป๋องเท่านั้นแหละพี่น้อง สิบ่ฮักโคมคือเก่าแล้ว เฮ็ดงาน เฮ็ดกันสาดนั่นเด้อพี่น้องเอ้ย ปิดทวน เรียบร้อยแล้วทวน สาบก็เรียบร้อยทวนก็เหลือน้อยซองเดียวน้อยๆนะมื้อก็ไปเก็บคาบเดียวก็แล้วละ นี่กันสาดก็เทเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็สิเป็นเพดานแล้วมัน เพดานแล้วเข้าหน้าต่าง เข้าบานประตูกะโหล แล้วก็เฮ็ดบัวอีกเด้อพี่น้อง ทาสี แล้วก็เทกันเปื้อนนี่ เม็ดเซ็ตผู้เฮือนหลังนี้ เฮือนก็เฮือนบ่แม่นเฮือนนั่นเฮือนลูกลุงเด้อพี่น้องเด้อ น้องของพ่อ ครับลุงจันเราเสียแล้วเนาะเนาะ อ้ายของพ่ออ้ายของเอออ้ายกกเนาะอ้ายของพ่อก็น่าแหละพี่น้อง นี่ด้านในก็ปิดเรียบร้อย ทวน เหลือแต่ตัวนี้น้อยๆนี่ ทางนี้บ่ได้ปิดเพราะเราตีเพดานก็ปิดเบิด เพดานระเบียงก็ตีเบิด นี่แหละพี่น้องเอ้ยคันอยู่เฮือนละลากอาจจะสิเอาเงินใส่ใช้จ่ายก็น่าก็ต้องเฮ็ดต้องหาไปนำเด้ออย่าว่า ซั่นซี้ ตัวใดมันบ่ท่วงบ่ทันก็ขอโทษขออภัยเด้อ นั่นแหละพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเฮ็ดนั่นแหน่ ขัวหมูกิน ไปเลาะตลาดมากินตลาดนัดทุกๆวันอันนี้ ทุกๆวันพุธ เขาเปิดตลาดนัด เปิดหามอื่นเช้าเลยพี่น้องเอ้ย บางเทื่อมีอึ่งก็สิไปซื้ออึ่งมื้ออื่นเช้าเพราะว่าฝนตกแรงขนาดมื้อ น้ำอังเลย พายุเข้า พายุเข้าพายุเข้า ประมาณเป็นชั่วโมงพู้นล่ะ คืนก็ตกแรงอยู่คืนแต่บ่แรงส่ำตกเช้านี้เนาะ เจอกัน ต้นหมากกระถินก็น่าเอามาตำบักหุ่งอะ หักเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิรีวิวให้พี่น้องเบิ่ง ต้นหมากกระถินพี่น้อง พอพายุเข้าแล้วก็มีแบ้มีงัวมากินก็อันนั้นเลยแต่เก่าก็เอาหมากกระถินนี่อยู่นี่ เท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยก็น่าก็สิมาออกอธิบายกันตอนนี้แหล้วเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆ ทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องบ๊ายบายพบกันคลิปหน้า